ให้ข้ามห่วง มหานภพสงสาร อันเป็นเยี่ยงอย่างยอดยาก ที่บุคคลใดหรือจะข้ามได้ สามเผ่านลำในของพา นิชซึ่ง จะได้ตกแต่งต่อติดเป็นกองวานประกอบกับกระดาน เอาตะปูตะปิงยิงกึ่งเล็กรัดตายติดตายตึงกระชับชิดแล้วก็ตอกติดมันชะโลมน้ำมันชั้นเขียว แล้วก็เยียวยา กระดานดานเป็นดาดฟ้าจังกอดควานคันเสา สมอยืนยัน ไปด้วยเสาระนอกรัดใต้ตึงติดด้วยเรี่ยวแรง สายกระโดงหน้าดานดาดอยู่ระโยงระแยงปักมั่นคง อีก หน้าทวนทงปักลิ้วเลี้ยว สะบัดปลิว สะบัดปลาลายแม่นายช่างก็มาจำนองสลักลายลายเป็นรูปเสือสิงแอนกกระนาบกระนกคาบแก้วคมครั้นพอได้ หลบเดือนมรสุมจึงได้ช่วยกันวิทน้ำทำช่องลมกันคลงณปัจจุเรียบสำเภา ของพ่อนาคก็เทียบยังลา โท พ่อเป็นผู้บัญชาการอย่าให้ ล่องลอยในเพตาไปชนเกาะและกงเกวียนหินทั้งหลาย ทั้งใต้เหนือสุดเอาพระกรรมวาจานี้แหละมา เป็นนายท้ายเรือเอาบิดามารดามาเป็นตัวเรือเอาญาติญาติมาช่วยกันถือหางเสือเอาพ่อนาคนี้แหละเป็นผู้บัญชาการพ่อเอ๋ย นำเสบียงเครื่องอัฐบริขารเป็นต้นผัดไตรจีวรอันพิเศษสุดสะอาดบาดลบตะแลงแต่งยา กำมะหยี่สีแดงสุดสะอาดบาดเลือดตลับแต่งยามกำมะหยี่สีแดงสุดสะอาดเอกทั้งเครื่องราชบวรทั้งเครื่องอ่อนหมอนอิงตลปัดยิงและวิชนี ทั้งคนที่ถ้วยกระโถนเนตรโกนทั้งใส่ชาจอกน้อยตาตาลงยังเรือสำเภาของพ่อนาคกันในครั้ง นี้ ให้โหและหัวร้องเมื่อได้เลิกพิชายามดีสำเภาจะได้ออกจากท่า หมอนกช่วยโหสาม